คนที่ไม่ปรับตัวไปตามโลกเนี่ยอาจจะถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังก็ได้ อย่างเช่นเรื่องของอาชีพ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ตอนนี้ยุคนี้เด็กยุคเด็กรุ่นนี้เขาจะมีแนวความคิดหรือความฝันในอาชีพที่หลากหลายแตกต่างจากคนรุ่นเราอะรุ่นรุ่นดิฉัน <laughs> ว่ารุ่นเรารุ่นดิฉันหรือรุ่นรุ่นคุณผู้ชมเนี่ยกันเยอะมากเมื่อก่อนจะแบบถามว่าอยากเป็นอะไรโอ้อยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหารอยากเป็นคุณหมออยากเป็นคุณครูอยากเป็นวิศวกรเนี่ยมันก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าถามเด็กยุคนี้ อาชีพมันหลากหลายมากๆเลยนะคะแล้วก็มันจะมีอาชีพแปลกๆเกิดขึ้นมากมาย จากการเปลี่ยนแปลงของโลกและก็การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเราต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลาค่ะเช่นเราอาจจะมองว่าตอนนี้ เอ ไอ อ่ะมันเข้ามา disrupt และมันทำให้หลายๆอาชีพจะต้องล้มหายตายจากไปจากการเข้ามาของ เอ ไอ แต่อย่าลืมว่าการเข้ามาของ เอ ไอ เนี่ยมันก็สามารถจะเป็นโอกาสให้เกิดอาชีพใหม่ๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีอะไรบ้างเรียนว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะคะเป็นประโยชน์มากกับเด็กๆนะเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าตอนนี้ทางเลือกในอาชีพกับการเปลี่ยนแปลงของโลกโดยเฉพาะโลกในยุคต่อไปคือ เอ ไอ ที่มันจะเข้ามามีบทบาทเนี่ย มันจะเกิดอาชีพอะไรได้บ้างแต่สำคัญตรงนี้ค่ะสำคัญตรงที่ว่าการศึกษาในบ้านเราจะไปทันการเปลี่ยนแปลงของโลกและการเปลี่ยนแปลงของอาชีพหรือเปล่าอันนี้สำคัญที่สุดเลยอ่ะแต่ดูก่อนแล้วกันนะว่าการเข้ามาของ เอ ไอ มันจะเกิดโอกาสในการเกิดอาชีพใหม่ๆอะไรขึ้นบ้าง มีข้อมูลจากศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ ดอกเตอร์แคทรีนบอลค่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านอนาคตวิทยาเฮ้ยเพิ่งรู้ว่ามีผู้เชี่ยวชาญด้านอนาคตวิทยาด้วยนะเขาคงดูแหละว่าอนาคตข้างหน้าโลกมันจะเป็นยังไงนะคะแห่งสถาบัน เอ เอ็น ยู School of Cybernetics ในออสเตรเลียนะคะเขาบอกว่าการเข้ามาของ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์และก็เทคโนโลยีที่พัฒนาก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆมันก่อให้เกิดการพัฒนาเรื่องของอาชีพที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมีอาชีพอะไรบ้าง ดอกเตอร์บอลบอกว่าการทำงานในยุคนี้เนี่ยนะคะมันจะเกิดอาชีพแปลกๆเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอนจากการเกิดขึ้นของ เอ ไอ มีอะไรบ้าง หนึ่ง อาชีพ Creative Technologist หรือว่านักเทคโนโลยีเชิงสร้างสรรค์ อาชีพที่สอง อาชีพ Data Ecologist หรือนักนิเวศวิทยาข้อมูล อาชีพที่สาม อาชีพ Algorithm Lawyer หรือว่าทนายความอัลกอริทึม เฮ้ย ชื่อแปลกมากเลยอะอาชีพที่สี่ อันนี้แปลกมาก Human Verification Nurse หรือว่านักตรวจสอบความเป็นมนุษย์แท้ <laughs> เอออาชีพที่ห้า Journalism Truther หรือว่านักข่าวพิสูจน์ข้อเท็จจริง คือเป็นนักข่าวอะแต่หน้าที่คือต้องพิสูจน์ความจริงว่าไอ้ข้อมูลนั้นน่ะมันเป็นข้อมูลจริงหรือว่ามันเป็น fake news และอาชีพที่หก อันนี้ชื่อยากหน่อยนะคะ ชื่ออาชีพ Doppelganger Curator หรือว่านักคัดกรองความเหมือน ชื่อแปลกเนาะ ทีนี้ดรบอก็อธิบายแบบนี้ค่ะว่าอย่างเช่นอาชีพ Human Verification เนี่ย คืออะไร อาชีพนี้ จะเป็นอาชีพที่จะมีคนที่ได้รับการฝึกอบรมในการระบุตัวตนมนุษย์ว่าคนที่คุณเห็นเนี่ยตกลงแล้วเป็นมนุษย์จริงๆหรือว่าเป็นมนุษย์เลียนแบบ การเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยมันอาจจะทำให้มันเกิดอาชีพที่จะต้องมีคนไปทำงานเพื่อไปสำรวจ อาณานิคมบนดาวเคราะห์ดวงอื่นนะคะ ดรบอคาดการณ์ว่าในอนาคตจะมีการมุ่งเน้นในการพัฒนาในวิธีใหม่ๆที่จะพามนุษย์ไปอยู่ไปอยู่นอกโลกอะค่ะ พวกเราอาจจะได้เห็นมนุษย์ไปตั้งรกรากบนดวงจันทร์ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าก็ได้ รวมถึงอาจจะมีการหาวิธีใหม่ๆในการแก้ปัญหาเรื่องความอดอยาก เรื่องของการอพยพผู้คนจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือภาวะโลกร้อน รวมถึงความท้าทายอื่นที่จะตามมาจากการเปลี่ยนแปลงของของโลกเนี่ยนะคะ ซึ่งต่อไปจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่า เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น ฟังแล้วอย่าหัวเราะนะ เพราะว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงมากๆเลยอะค่ะ เพราะตอนนี้โลกเรามันอยู่ยากมากขึ้นทุกปีทุกปีแล้วนะคะ จากสภาวะโลกร้อนซึ่งเกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์อย่างเราๆนี่แหละ แล้วในอนาคตอันใกล้ อุณหภูมิที่มันร้อนขึ้น สภาพอากาศที่มันแปรปรวนอย่างสุดขั้ว มนุษย์อย่างเรา มีสิ่งมีชีวิตอย่างเราจะอยู่อาศัยบนโลกต่อไปได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นจึงมีคนจะไปหาทางเลือกอื่นแล้ว ไปอยู่นอกโลกไปอยู่ดาวดวงอื่น ดูซิว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ หลายอย่างที่เราเคยหัวเราะเมื่อ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่แล้ว วันนี้มันเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอย่าคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ข้อมูลนี้ก็น่าสนใจแหละนะคะเรียนว่า มันจะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะกับเด็กรุ่นนี้นะคะว่าเออ อย่างน้อยการเข้ามาของ เอ ไอ เนี่ยมันจะไม่ใช่วิกฤตอย่างเดียว มันจะไม่ใช่อุปสรรคในเรื่องของการเข้ามาแย่งอาชีพของเรา แต่ว่ามันอาจจะเป็นโอกาสในการที่เราหาช่องทางใหม่ๆจาก เอ ไอ ในการประกอบอาชีพได้นะคะ